สำหรับใครที่สนใจ Preset ที่เอาไว้ใช้ในการแต่งภาพรถซิ่งโดยเฉพาะเร็วๆนี้ทางเพจ Jjsina จะทำออกมาจำหน่ายแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถไปติดตามได้ที่เพจ Facebook ได้เลยนะครับผม ก็สำหรับใครที่ใช้ iPhone หรือระบบปฏิบัติการ iOS นะครับ ก็ทำการติดตั้ง Preset ตามนี้เลยนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของโปรแกรมที่ใช้สำหรับการติดตั้ง Preset นะครับ นั่นคือโปรแกรม Lightroom Mobile นะครับ แล้วก็ Google Drive นะครับ โอเคครับ เราก็ทำการเข้าไปที่โปรแกรม Google Drive นะครับ ถ้าเพื่อนๆผูกกับอีเมลอะไรเรียบร้อยแล้ว ด้านล่างนะครับ มันก็จะมีคำว่าแชร์นะครับ ที่เป็นรูปคนนะ ก็กดเข้าไปที่คำว่าแชร์ จากนั้นเพื่อนๆก็จะเห็นโฟลเดอร์ของไฟล์ preset นะครับ ชื่อก็จะตามไฟล์ preset ที่เพื่อนๆเลือกซื้อนะครับในนี้ยกตัวอย่างเป็น วี ศูนย์ หนึ่ง Tone Jjsina เนาะ ก็ทำการเข้าไปในโฟลเดอร์ได้เลย เมื่อเพื่อนๆกดเข้ามาในโฟลเดอร์แล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นตัวอย่างของ preset นะครับ ว่ากดใช้แล้วภาพจะเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว preset นะครับ สังเกตที่ไฟล์นะครับ จะเป็น .dng นะครับ ก็เพื่อนๆก็ทำการกดไปที่จุดสามจุดนะครับ ตรงใต้ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกไปที่เปิดในนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่ง ทีนี้มันจะปรากฏหน้าต่างให้เลือกเปิดที่โปรแกรม Lightroom นะครับ ก็ใครที่มีโปรแกรม Lightroom ขึ้นก็กดเข้าไปได้เลย สำหรับใครที่ไม่มีโปรแกรม Lightroom ขึ้นมานะครับ ให้ทำการเลื่อนไปทางขวาสุดนะครับ แล้วก็กดเพิ่มเติมนะครับ โปรแกรม Lightroom ของเพื่อนๆจะอยู่ในแถบในนั้นครับ ให้เลือกหาดู แล้วก็กดไปที่โปรแกรม Lightroom นะครับ เมื่อกดไปที่โปรแกรม Lightroom แล้วนะครับ มันก็จะขึ้นถามว่าจะนำเข้าภาพที่แชร์เนี่ยเข้าไปในโปรแกรม Lightroom หรือเปล่านะครับ ให้เราทำการกดไปที่เปิด Lightroom ตอนนี้นะ ก็รอสักครู่นะครับ หลังจากนั้นนะภาพมันก็จะเข้ามาในโปรแกรมเราแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่จุดสามจุดด้านบนขวานะครับ แล้วก็เลือกสร้างการตั้งค่าล่วงหน้านะครับ เอ่อ อันนี้จะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้นะครับ เราก็ทำการตั้งชื่อโทนได้เลยครับ เอาที่เราจำได้ เอ่อ ผมตั้งเป็น Jjsina ละกันนะฮะ เมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้วก็ทำการกดติ๊กถูกด้านขวาบนนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็ทำการเซฟ preset เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปที่หน้านี้นะครับ ออกไปหารูปภาพนะครับ ที่เราต้องการที่จะแต่งมันนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เลื่อนไปทางขวามือนะครับ เราก็กดไปที่ค่าตั้งไว้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาดูเลยครับ มันจะเขียนว่าการตั้งค่าล่วงหน้าผู้ใช้นะครับ แล้ว preset ที่เราตั้งชื่อไว้นะครับ มันก็จะมาอยู่ในโฟลเดอร์นี้นะ ก็ทำการกดไปที่งงสินะ เรียบร้อยครับ มันก็จะทำการแต่งภาพให้เราเสร็จสรรพทุกอย่างเลยครับ ตามค่าที่ผมได้ตั้งไว้นะครับ ก็ถ้าสำหรับภาพของใครนะครับ ที่กดแล้วภาพมันเหลืองไปหรือฟ้าไปนะครับ เราสามารถกลับมาปรับได้นะครับ ก็เข้าไปที่สีนะครับ แล้วก็เลือกอุณหภูมินะครับ เราก็เลือกดูเลยนะครับว่า ภาพมันสีฟ้าไปเนี่ย เราก็เลื่อนมาทางสีเหลืองนะครับ ถ้าภาพมันเหลืองไปก็เลื่อนมาทางสีฟ้าครับ ก็ประมาณนี้ครับ
I never want you to find out you make me go.